โอ้พวกแก อาทิตย์หน้าก็จะสอบแล้วอ่ะพวกแกมั่นใจปะวะว่าจะติดคณะที่ชอบอ่ะ
ฉันไม่ค่อยมั่นใจเลยอะคณะที่ฉันอยากเข้าอะคนสมัครก็ต้องเยอะแยะ
ก็อ่านหนังสือเยอะๆดิวะ เดี๋ยวมันก็เข้าเองอะ
เออ แต่ฉันเห็นเหมือนว่ามันจะมีศาลข้างหน้าอยู่นะ ฉันเดินผ่านทุกวันเลยอ่ะเราลองไปขอกันไหม
บ้าแกเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอ แต่ลองดูก็ไม่เสียหายนะ
ไม่อะ งมงายจริงๆเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกเนี้ยทำอะไรไม่ได้หรอก
มันไม่ได้เสียหายนะ
อืมก็ลองดู
เฮ้ยตรงนี้อ่ะใช่เลย
รู้สึกวังเวงไงก็ไม่รู้อ่ะ
คิดมากนะเดี๋ยวไปไหว้กัน
นี่พวกแกทำอะไรกันอะ นี่มันยุคสมัยไหนกันแล้ว ยังจะทำเรื่องพวกนี้อีก ประสาทว่ะ อ้าวน้องมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวอะ แล้วเพื่อนอะ
หนูไม่มีเพื่อน หนูอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
จะดีเหรอวะแก
โอ้ยของแบบเนี้ย มีจริงหรือไม่จริงใครจะไปรู้ ลองดูก่อนนะ
แล้ว ย่ามันหายไปไหนวะ
แกว่า น้องคนนั้นหน้าตาดูเศร้าๆปะวะ
เออวะ น้องโอเคไหมเป็นอะไรหรือเปล่า
ท่าทางแปลกๆปะวะ
นี่พวกแก จะกลับกันได้ยังอะนานแล้วนะ กลับเถอะ
อืม
ดาริน เดี๋ยวผ่านตรงข้างหน้าไปแล้วรีบเดินเลยนะ ไปทางอ้อมไม่ดีกว่าเหรอ ไม่อ่ะ มันไกลไปตรงนี้แหละดีแล้ว งั้นนับหนึ่งถึงสามแล้ววิ่งเลยนะ โอเค
แกฉันติดคณะที่ฉันอยากเรียนด้วยนะ
ฉันก็ติดจ้า แกว่าปะศาลเจ้านั้นอะของจริงว่ะแก
พอเลย ฉันก็ติดเหมือนกันนั่นแหละ เจ้าพงเจ้าพ่อที่ไหน โคตรไร้สาระเลยวะ
วันนี้เราเดินผ่านตรงนั้นแวะไปไหว้สักหน่อยดีปะ
อืมฉันก็ว่าจะขอเรื่องใหม่เหมือนกันว่ะแก
แกนั่นศาลเจ้านะขอมากไปปะ
พวกแกนี่โคตรงมงายเลยวะ จะรีบอะไรขนาดนั้นวะ นี่พวกแกรีบๆไหว้แล้วกัน ฉันรีบกลับบ้านอะ
อืม รอบนี้ฉันจะขอเรื่องอะไรดีนะ
ขอหวยไหมเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งวะ
แกเก๋อะเป็นความคิดที่เลิศ
พวกนี้มาอีกแล้วแฮะ
น้อง โอเคหรือเปล่า เฮ้ยน้อง
เพื่อนพี่กำลังตกอยู่ในอันตราย
ฮะ เพื่อนพี่อะนะ
เพื่อนคนไหนน้อง
พี่ต้องไปช่วยเพื่อนพี่ ไม่งั้นพี่จะเสียใจนะ
แล้วย่าหายไปไหนวะเนี่ย ย่า แกไปทำอะไรตรงนั้นอะ
แกไปทำอะไรตรงนั้นวะรีบกลับมาเร็ว
แกไปทำอะไรตรงนั้นวะ เอ้า
อะไรวะ
ไม่รู้ดิ อะไรของมันวะ
นี่พวกแกอยากลองดีใช่ไหม
หนูขอโทษค่ะหนูขอโทษค่ะใช่ค่ะไปเลย
แกว่าย่ามันแปลกๆปะวะมันเป็นอะไรของมันอ่ะ
เออดูดูมันไปก่อนแล้วกัน
พี่ดิวพี่ดิวเกิดเรื่องแล้วแย่แล้วแย่แล้วเมื่อกี้หนูเห็น
พวกเธอสองคนไปเห็นอะไรมา
เมื่อกี้มีผู้หญิงคนหนึ่งอาการแปลกๆใช่พี่ต้องรีบไปช่วยแล้วล่ะก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นเขาจะแย่
พวกเธอสองคนรีบกลับบ้านได้ละ นี่ใกล้จะมืดแล้ว
ยาย่าแกเป็นอะไรวะ
หรือว่าแก โดนผีเข้าปะเนี่ย นี่แกใช่เพื่อนพวกเราปะวะ
แกเป็นใครมาสิงเพื่อนฉันทำไม
กูจะเอาเพื่อนมึงไปอยู่ด้วย
เชี่ยครีมเกิดอะไรขึ้นวะ
แกรีบออกไปไม่งั้นแกเจอดีแน่
มึงอย่ามายุ่งหรือมึงอยากลองดีด้วยคน
นี่แกรีบออกไปจากเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้นะ
ทำไงดีวะแก
ตบดิตบ
เฮ้ยเอาจริงดิ
เออ
ดิมันก็เพื่อนเรานะเว้ย
เออเร็วๆดิ
เฮ้ยเอาจริงดิ
เออ
มันก็เพื่อนเรานะเว้ย
ตบเลยดิ
เฮ้ยช่วยหน่อยดิ ย่า ย่า
ย่า
ย่า
ย่าย่า
น้อง
พี่กลับไปทางเดิมไม่ต้องตามไป
กลับทางเดิมทางเดิมไหนอะ
พี่เร็วๆกลับไปทางเดิมไม่ต้องตามมา
ถ้าเพื่อนของพี่ยังไม่ฟื้นก่อนเทียนอันนี้หมดอ่ะเพื่อนพี่จะไม่ฟื้นอีกเลย
เรียกรถพยาบาลไหม
แล้วสรุปเพื่อนฉันเป็นอะไร
ตัวตายตัวแทน พวกพี่เคยได้ยินเรื่องนี้ไหม
ตัวตายตัวแทนงั้นเหรอ
ถ้าเมื่อไหร่ ที่ตรงนี้มีคนมาอยู่แทน ผีตัวนั้นจะได้ไปเกิด พี่ฝากแทนไว้ด้วยล่ะอย่าให้ดับ
อย่ามายุ่ง นี่มันที่ของฉัน
พี่จะทำอะไรอีกอย่าสร้างเวรสร้างกรรมอีกเลย
ฉันจะเอามันมาแทนที่
พี่ไม่มีวันเอาเขาเป็นตัวตายตัวแทนได้
อย่ามายุ่ง
พวกพี่เขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เป็นห่วงพวกเขาเหมือนกันนะคะ ทำยังไงที่ตรงนั้นถึงจะไม่มีเรื่องแบบนี้สักที ทีหลังเดินอ้อมดีกว่าไม่ไปล่ะ
น้อง เมื่อกี้น้องว่ายังไงนะ
ก็ริมน้ำหลังวัดมีเรื่องมากมายแถมมีเด็กตายทุกปีด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมเฝ้าเทียนไว้ตรงนี้เพื่อให้มันไม่ดับ พวกพี่สองคนรีบไปตรงริมน้ำ เพื่อไปตามจิตของเพื่อนพี่กลับมา
แล้วฉันจะหาเพื่อนเจอได้ยังไง
ปักธูปหนึ่งดอกแล้วตะโกนเรียกหา ไปเร็วก่อนที่เทียนไม่นี้จะหมด มีเวลาไม่มากแล้ว
ปล่อยเพื่อนพวกเราไปเถอะ
เดี๋ยวทำบุญไปให้
ปล่อยเพื่อนพวกเราไปเถอะนะ ยายา แกกลับมาเถอะนะ เพื่อนรอแกอยู่อะ
แกรีบกลับมาเถอะ อย่าทิ้งพวกฉันไปแบบนี้ดิ
นี่มันเสียงพวกแกนี่ ปอพีมอยู่ไหนอะ
ยายา แกกลับมาเถอะนะ
อยู่ไหนกันอะ
ไอ้ยา แกอยู่ไหนของแกวะ แกไปไหนของแกอะแกรู้ว่าเพื่อนรอแกอยู่ตรงนี้แกก็กลับมาดิวะ ไอ้ยามันไปไหนของมันวะ
พี่เดินตามไปทางนั้นเดี๋ยวพี่จะเจอเพื่อนพี่เอง
แล้วน้องล่ะ
หนูไปไหนไม่ได้พี่รีบไปเถอะ เร็วเดี๋ยวพี่ไม่ทัน
ยาย่า
เกือบไปละเกือบไม่ทัน กินนี่ก่อนสิ
แล้วนี่ ทำไมทุกคนร้องไห้อะ
เอานี่ติดตัวไว้ รีบพาเพื่อนพี่กลับบ้านเถอะ
โอเค ขอบคุณน้องมากนะ
ขอบใจนะ สำหรับร่างใหม่ ทุกคนรู้ป่ะ ว่าวัดหัวกระเบือสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะ แล้วแต่ก่อนอะที่เนี่ยมันเรียกว่าวัดศรีกระบือ เพราะว่าที่นี่อะมีหัวกระบือหรือศีรษะของกระบืออยู่เยอะเป็นจำนวนมากเลยที่เนี่ย และที่สำคัญนะ เจ้าอาวาสที่มาประจำอยู่วัดที่เนี่ยเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุตั้งสามคนแล้วนะ
จริงเหรอพี่ขนลุกอ่ะ น่ากลัว
เก้าเก้าอะไรเนี่ยเก้า
โอ้ยแค่นี้ก็เชื่อโอ้โหยไร้สาระว่ะใครอย่าไปเชื่อวะนี่มันสมัยไหนแล้วยาอ่อน
โอ้ยพี่หนูหิวข้าวอ่ะไปหาอะไรกินกันหน่อยเถอะ
ก็ดีนะจะได้พักผ่อนด้วยไปเก้า
เออไปกันก่อนเลยว่าจะหาอะไรทำสนุกสนุกก่อนดีกว่า
นี่มันวัดนะเว้ยให้เกียรติสถานที่หน่อยดิเดี๋ยวก็โดนดีหรอก
ถามจริงนี่จะงมงายไปถึงเมื่อไหร่ถ้าครูไม่สั่งรายงานเนี่ยฉันก็นั่งเล่นเกมแบบสบายใจแล้ว
เฮ้ย
หืม ไอ้นี่ก็อีกคนจะกลัวไปถึงเมื่อไหร่
ไปเถอะ วิ่ง ไอ้สองคนนั้นมันทำอะไรแปลกๆปะวะ
เออนั่นสิ ไม่น่าเอาสองคนนั้นมาร่วมกลุ่มด้วยเลยอ่ะ ไม่เห็นจะช่วยทำอะไรเลย
ฉันคิดออกแล้ว
พี่เรากลับบ้านกันเถอะไหม
จะกลับทำไมวะไอ้บ้าอุตส่าห์หาเรื่องมาได้
พี่เมื่อกี้ผมเห็นคนมายืนมองเนี่ย
ไหนวะ ผีที่ไหนวะอยากเจอว่ะ
มีจริงๆพี่
เฮ้ยไร้สาระว่ะไปซื้อน้ำไป
โอ้
อืมเฮ้ยอยู่ไหนวะ ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮียอยู่ไหนวะ อย่าอย่าเดี๋ยวก่อนนะนี่พวกเธอแกล้งฉันใช่ปะ ไม่เหลือหรอก อะไร ฮะอยู่หน้าวัดเหรอ เฮียเอาแล้วไง เฮียมาของจริงว่ะ เอ๊ะทำไมมันยังไม่มาสักทีวะ ที่ไหนวะ โหแล้วทำไมตรงนี้ไม่มีคนเลยวะเนี่ย เสียงไอ้เนี่ย ผมผมไหว้ ผมไหว้แล้วครับอย่าทำอะไรผมเลย ผมไหว้แล้ว อย่าทำอะไรผมเลยโอ้ผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้วอย่าทำร้ายผมเลย